เขียนรีวิวหนังภาพยนตร์ซีรีส์เอาภาพมาประกอบบทความ True ไอ ดี in Trend จากที่ไหนดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่ถามใจมาหลังไมค์ว่าอยากจะรีวิวพวกซีรีส์หนังภาพยนตร์นะคะ จะเอารูปที่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือรูปที่ทาง True ไอ ดี In-Trend อนุมัติให้ใช้บนบทความได้ที่ไหนนะคะ ใจมีคำแนะนำตามนี้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ใจเข้ามาที่ Google Search นะคะ ใจจะรีวิวซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง The Witcher นะคะอ่าใจก็จะพิมพ์เข้าไปค่ะ สังเกตว่า The Witcher เนี่ยเวลาเราพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหลายเว็บไซต์เลยนะคะ และส่วนมากนะคะที่เราเจอบ่อยๆก็คือจะเป็นเว็บของ ไอ เอ็ม ดี บี นะคะ ซึ่ง ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยแม้ว่าจะเป็นคลังพวกหนังภาพยนตร์ต่างๆนะคะ แต่ว่าทาง True ไอ ดี in Trend เนี่ยเคยแบบแจ้งมาว่าอาจจะแบบไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของลิขสิทธิ์สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าได้แบบสามารถใช้ ไอ เอ็ม ดี บี ได้นะคะ ก็จะแบบสะดวกสบายมาก เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีภาพให้เราใช้งานด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยทาง True ไอ ดี in Trend เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ Official Site ค่ะ ดังนั้นก็คือหลังจากนี้นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ก็อาจจะขอให้ทุกคนอัปเดตกันด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามีอัปเดตใหม่เดี๋ยวจะมาบอกค่ะ ย้อนกลับนิดนึงนะคะ ดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าหนังเรื่อง The Witcher นะคะ เป็นของ Netflix นะคะ เราก็จะไปดูที่ Netflix Official Site ค่ะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจอาจจะพิมพ์ชื่อหนังหรือภาพยนตร์นั้นและตามด้วย Official Site นะคะ เดี๋ยวใจลองทำให้ดูค่ะ อ่า เราก็พิมพ์ไปเลยว่าเป็น The Witcher นะคะ อ่า พอพิมพ์มานะคะที่ The Witcher Official Site นะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ผลิตโดย Netflix ค่ะ แล้วก็มาที่ Netflix นะคะ เป็น Official Site แบบนี้ค่ะ เปิดเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ วิธีการเนี่ยที่จะใช้ภาพเราสามารถ หนึ่ง นะคะ ก็คือใช้ภาพนิ่งนะคะ ที่ปรากฏบนเว็บไซต์ และ สอง ก็คือการ Capture Screenshot นะคะ จากตัว Official Trailer แบบนี้ละค่ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ Capture ส่วนมากนะคะ เราก็ใช้เป็น Snipping Tool ก็ได้นะคะ Snipping Tool Tool แบบนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ สมมติว่าจ๋ายอยากจะได้ภาพของ ได้ภาพนี้มาทำปกนะคะ ซึ่งในบทความของใจก็ใช้ภาพนี้เนี่ยแหละค่ะทำปกนี่เอง ก็ทำการ snipping ง่ายๆแบบนี้มาเลยนะคะ หลังจากที่เรา snipping แล้วนะคะ ก็ให้กดไฟล์แล้วก็ save as ค่ะ เราก็สามารถที่จะเซฟงานของเราได้เลยนะคะ และในกรณีที่เราอยากได้ภาพอื่นๆมาประกอบนะคะ เราก็มาที่นี่เลยค่ะ play video นะคะ เราก็ play video นะคะ เราอยากได้ช่วงไหนนะคะ ก็ให้กดปุ่ม pause หรือปุ่มหยุดนะคะ เช่นถ้าเราอยากได้ภาพนี้นะคะ เราก็ snip มาเลยค่ะ snip ภาพแบบนี้มาเลยค่ะ แล้วก็กด save เหมือนเดิมทำแบบเดิมเลยนะคะ ก็คือเซฟไปในแบบเป็น save as นะคะ ตรงนี้ ถ้าเราอยากได้เป็นแบบภาพอื่นนะคะ เราสามารถค่อยๆขยับเลื่อน cursor ตรงนี้ไปนะคะ ดูภาพที่เราอยากได้ สมมติว่าเราอยากได้ภาพพระเอกแกรนโดนะคะ เราก็เลื่อนมาแล้วก็ snipping tool เหมือนเดิมเลยค่ะ อยากได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็เลื่อนไปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมีภาพสวยๆนะคะ มาประกอบบทความบน trueid in trend ได้แล้วละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับใจด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ